น้องนิว พี่นิว
เต้ สวัสดี
พี่เต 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 ได้นอนไหมเมื่อคืน ได้นอนไหม
โอ้เล่น อืม
พี่นิว ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ วันนี้วันนี้น่ารักมากวันนี้น่ารักอ่ะ ได้นอนไหมคะ
ได้นอนไหม โอ้
ได้หลับหรือเปล่า เดี๋ยวพี่นิวเล่นเกมอีก ติดเกมอ่ะพี่นิวอ่ะ
เต้
พี่เต
เต้
พี่เต พี่เต
ตกลงเสื้อ
ได้กิน นมสตรอเบอรี่ก่อนสี่ทุ่มหรือเปล่า
จ้า
หนูว่า
อ๋อจ้า
หนูว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้รัวสิ่งรัวๆตอนนี้
ไม่รองเท้า
นิว นิวลืมของอะไรไหม ให้ไหมอ่ะ
ว้าวไม่ได้
โอ้ย
ตื่นได้กินกัน
เต้
พี่เต้
โอ้
พี่เต้ ยังไงเต้ยังไง พี่เต้พี่เต้ พี่เต้
ให้
พี่เต้ พี่เต้จ๋ารีวิวหน่อยอร่อยไหม รีวิวหน่อยอร่อยไหม รีวิวหน่อยอร่อยไหม
นิว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้า
เมื่อคืนอะเจ็บไหมคะโดนโดน
โดนโดนถีบ
โดนโดน
โดนเตะโดนถีบเป็นไร
แต่ถีบพี่นิวอะ
ทำไม
ในไลฟ์ โดนเหรอ แล้วเจ็บไหม
อ๋อ
พี่นิวโดนบังเอิญอ่ะพี่นิวเล่นเกม
เหรอ
เมื่อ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 วานเล่นเกมไหน
เห็นไหมอ่ะ
พี่นิวบอกหน่อยเล่นอะไรอ่ะมันน่าหนุกอ่ะ
นิว
ทำไมอ่ะ
นิวหนูหอมไปแล้วนะ
พี่นิวพี่นิวเมื่อวานได้กินไก่ทอดหาดใหญ่ที่ไหน
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เต้
อุ้ย
โอ้ย ยังไม่ได้ยินเลย นิว นิว แบ่งกับเตนะ
พี่นิวพี่นิวจ๋า พี่นิว พี่นิวเมื่อวานได้กินเค้กไหมอะเค้กช็อกโกแลตอะ เอาให้อ้าว
เต้ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงอะ
ไปไหนล่ะ กินแล้วป่ะ
โอ้โหพี่เต
ได้มัน
ตรงไหนวะเดี๋ยว
พี่ พี่เต พี่เตคือพี่ควรกินน้ำสตรอเบอรี่ก่อนสี่ทุ่มไง ก็คืออยากกินข้าวเหนียวมะม่วงจริงๆ
เต้
เต้หันนี้หน่อยค่ะ
พี่เตขาพี่เตพี่เตพี่นิวหันมานี่หน่อย พี่จ๋า ยา
เต้เสื้อไม่ได้ซักใช่ไหมเสื้อไม่ได้ซักใช่ไหม
ซักเปล่า ค่ะ เท่ค่ะ
พี่เตพี่เต
น้องสิงห์ น้องสิงห์น้องสิงห์
น้องเต้เราเรียกอย่าเรียกพี่เต้
อยากเรียกน้องเตว่าง
อยากเรียกน้องเต้อะ
เรียกน้องเต้ไม่ได้จริงๆวะ
เรียกน้องเตไม่ได้จริงๆ
เรียกน้องเต้ได้ไหมอะ
เรียกน้องเต้ได้ปะ
ถ้าเราเรียกพี่เต้ว่าน้องเต้ได้ไหมพี่เต้อยากเป็นน้อง
ถ้าถ้า บอกถ้าอายุเท่ากันเรียกพี่ได้ป่ะ
พี่น้องเต้อย่างเงี้ย
พี่น้องเต
พี่น้องเต้อย่างเงี้ย เอาสวยๆนะ
เอาสวยๆเห็นป่ะ
เอาให้สวยนะ
สวยๆนะพี่เต้ พี่เต้พี่เต้ต้องสวยนะ
เอาให้สวยนะเต้
มองเห็นไหมพี่เต้
ไม่เห็น
พี่เต้ใส่คอนแทคหรือเปล่าอ่ะ
ได้ใส่คอนแทคไหมวันเนี้ย
พี่เต้มองเห็นไหมวันนี้
เตไม่ลืมอะไรใช่ไหม
อ้าวโห
ไม่มีมีแต่วิญญาณ
พี่เต้ พี่เต้พี่เต้พี่เต้วันนี้ไม่หายนะใช่ปะมีหินด้วยมีหินนำโชคอะเนาะ
โอ้ย
เด็กสวนเด็กสวน
เด็กสวนเด็ก
เด็ก
บาร์เดอร์สวน
สวน
สวนเด็กสวน
กุหลาบ
โอ้
บาร์เดอร์สวนกุหลาบ
บาร์เดอร์บาร์เดอร์
บาร์บาร์เดอร์สวนกุหลาบเนาะ
โอ้ แต่
เต้ให้พี่นิวถือ
แต่ไม่ลืมของใช่ไหม
พี่เต้นั่งนี่ก็ได้นะ พี่เต้มานั่งนี่
หนูดื้อเนอะ
สวยไหมพี่นิว พี่เต้มาฝั่งนี้โอ้โห
แต่อย่ามานี่
พี่เต้พี่เต้มา
ได้ค่ะ
แต่อย่ามานี่
ได้ค่ะหันมานี่ก่อน เขาเห็นเราไหม
โอ้พอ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 เดี๋ยวรั่ว โอ้ยตายแล้ว
เฮ้
เฮ้
เฮ้ ฮุลาฮุลา เฮ้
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 สู้ค่ะ ไม่ได้นอนจ้า
ยังไม่นอนเลย
ยังไม่ได้นอนจ้า ดูไลฟ์พี่นั่นแหละวันนี้
ไม่จริง อืม
ปากหวาน
ปักหวาน เฮ้ยบ้าหรอกเต้ มองเห็นเราปะ
ฮะโอ้
อะไรนะอะไรนะเดี๋ยวอะไรนะ
ย ใจเย็นเย
เดี๋ยวใจ็เย็นใจเย็น
น
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
นี่
นี
กินน้ำกินน้ำผึ้งมาปะปากหวานขนาดเนี้ย
่ อ่ะอ่ะ เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอพอ
พี่เต้พี่เต้
โอ
โอ้
โอ้
ย
ยของเขาดีจริงเนาะพี่เต้
้ย
อ่ะอ่ะอ่ะพรี
เนาะ
ได้เตพรีเตอร์ดีจ้าแต่ไม่ลืมของใช่ไหม
เซนเตอร์ดีจ้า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 พรีเซนเตอร์
โอ้ แต่ แต่
พี่เต้พี่เต้พี่เต้ขอเช็คชื่อหน่อ่ย
แต
เช็คชื่อกันค่ะ
Thank you.
บ๊ายบาย
นิวเช็คชื่อก่อน
นิวเช็คชื่อก่อนเช็คชื่อก่อนกินเช็คชื่อก่อน
เช็คชื่อก่อน นิวมาเช็คชื่อก่อน
บ๊ายบายเช็คชื่อก่อน
ไปดีมานี่ นิวเดินทางโดยสวัสดิภาพนะ
ระวังระวังระวัง
เดินทางโดยสวัสดิภาพนะพี่สิงห์
เ
เดินทางดีๆนะคะ
บ๊ายบาย
สุขสันต์วันสงกรานต์นะ
บ๊ายบายก็
พี่เต้ไหนบอกไม่ถ่ายนะ พี่เต้พี่เต้ พี่เต้ ไหนบอกไม่ถ่ายนะไง
ลืมแล้ว ไหนบอกจะไม่ให้นะไง
บ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวจะ
เต้เดินทางดีๆ
พี่เต้เดินทางปลอดภัยนะ
แต่น้ำใส่
ขอให้แม่หายนะนะพี่เต้วันนี้ แคปขอให้แม่หายนะนะแคปคลาดปลอดภัย
แฮปอะไรพิมพ์ เต้แฮปอะไรพิมพ์นะ
save ไปนะพี่เต้พี่สิงห์พี่สิงห์
บ๊ายบาย
โอ๊ย
โอ้ยร้อนร้อนร้อน